สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเห็นแล้วถึงกับหน่ายใจ แต๊งค์ พงศกรหน่ายใจคนทะเลาะกันเอาคดีน้องแตงโมมาใช้เพื่อหักหน้าคนอื่น แต๊งค์ พงศกร หน่ายใจหลังดูโหนกระแสชี้คนบางคนทะเลาะกันอยากเอาชนะเสแสร้งเอาคดีน้องแตงโมมาใช้เป็นเครื่องมือในการหักหน้ากัน จากกรณีหนุ่มกรรชัยเชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมาร่วมรายการโหนกระแส จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้น เมื่ออยู่ๆนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โผล่มาเซอร์ไพรส์กลางรายการพร้อมกับบอกเจตนาว่าอยากดูคลิปเด็ดที่นายอัจฉริยะมีก่อนที่นายอัจฉริยะให้ดูเพียงรูปภาพเท่านั้น ล่าสุดแต๊งค์ พงศกรมหาปรยะโพสต์ข้อความว่าดูโหนกระแสวันนี้น่าเศร้าใจมากคนบางคนทะเลาะกันอยากเอาชนะกันแล้วเสแสร้งเอาคดีน้องแตงโมมาใช้เป็นเครื่องมือในการหักหน้ากันนิสัยไม่แมนเลยโดยยังระบุด้วยว่าสุดท้ายทุกคนที่โพสต์เรื่องแตงโมก็ได้รับผลประโยชน์ทั้งนั้นยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามเยอะโดยเฉพาะสื่อและบรรดาทนายคนดังตัวผมเองก็ด้วยอันนี้ยอมรับ บางคนมีเจตนาดีบางคนก็มีเจตนาเกาะกระแส แต่ที่แย่ที่สุดคือคนที่มีเจตนาแอบแฝงแต่เสแสร้งแกล้งทำเป็นอยากช่วย ปลออย่าว่าพี่หนุ่มและรายการโหนกระแสเลยนะครับพี่หนุ่มเป็นสื่อและเป็นคนกลางการทำงานหน้างานบางครั้งมันก็ไม่เป็นตามที่วางไว้ปกติพี่หนุ่มให้พื้นที่ทุกคนได้มีโอกาสพูดเต็มที่วันนี้ก็เลยมีบางคนถือวิสาสะพาตัวเองไปออกรายการครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ